Underdog ชี้ช่องมวยรอง
ที่ไม่อยากเป็นหมาตามตูด
คู่แข่งของคุณคือยักษ์
ยักษ์ครับยักษ์ตื่น
คือไปเตะยักษ์ตื่น การเตะยักษ์ตื่นคุณจะเจออะไรครับ concern
คุณก็เจอทั้ง budget ที่ถล่มเข้ามาทั้งสื่อโฆษณาที่พร้อมของจุดจำหน่ายจุดขาย หรือบางทีเขาอาจจะออกรุ่นใหม่มาเลย เขาจะกลบคุณสนิทเลยเหรอฮะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Underdog นะครับ รายการที่จะชี้ช่องให้กับธุรกิจมวยรอง
ที่ไม่อยากเป็นหมาตามตูด
ครับผม ผมแสน
พี่ตุ้ยครับ
วันนี้เราจะมีอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจที่หลายๆคนอาจคิดว่ายาก
ครับ
นั่นคือ
อืม
การทำสินค้าขายกับกลุ่มที่เป็นประชาชนระดับเกษตรกรทั่วไป
อืม
มันเป็นปั๊มน้ำ มันเป็นปั๊มน้ำแบบไหนฮะ
ปั๊มหอยโข่งเนี่ยนะที่แบบปั๊มน้ำเข้านาอะไรเงี้ยครับ เป็นปั๊มที่ใช้งานพวกกสิกรรมกสิกรรมใช่
ปั๊มน้ำดูดเข้าแปลงนาเลย
ดูด อะไรพันนั้นเลยฮะใช่ครับ
โหยากเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ยากฮะโดยเฉพาะสินค้าที่ผมทำเนี่ย ไม่มีตัวตนเอาง่ายๆไม่มีตัวตน
ไม่มีใครรู้จัก
ครับผมของลูกค้าเนี่ยเป็นแบรนด์ของไทย แล้วไม่มีชื่อชั้นอะไรนะครับอ่าเราจะทำยังไง
อ่าฮะ อ่าน่าสนใจ
ก็คือตอนที่เราได้รับ brief เนี่ยแล้วลูกค้าเนี่ยก็มี budget ไม่เยอะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำในตอนนั้นนะครับ คือการจุดพลุอย่างเดียว จุดพลุด้วยหนังที่น่าสนใจนะครับ
ทำหนังโฆษณา
ตอนนั้นคือทำหนังโฆษณาแล้วเราอะเลือกใช้เพลงประจำของหนังคือเพลงมหาฤกษ์มหาชัย
มันเป็นยังไงครับเพลงมหาเรื่องมหาชัย
ไป ตัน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 อ่าเวลาแบบไป
ทำนอง อ๋อ อันนี้คือเพลงมหาเรื่องมหาชัย ได้ยินบ่อยมากแต่ไม่รู้ชื่อเพลงนี้
อ่า
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าคุณพี่สนใจปั๊มน้ำรุ่นไหนครับ
แล้วน้องมีปั๊มน้ำแบบ ปั๊มปั๊มปั๊ม
ไม่มี ที่นี่มีแต่ ปั๊ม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 
จังหวะของการปล่อยงานของเราเนี่ยเราต้องเลือกนะมีตังค์น้อยไงเราปล่อยงานตอนช่วงฤดูหว่านทำนานา
timing นี่คือตรงกับที่เขาต้องใช้สินค้าตัวนี้
ครับแต่ว่าเพลงเนี่ยเราใช้เปลี่ยนเป็นปั๊ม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 นะครับเพื่อจะบอกว่าเปิดฤดูทำนาอย่างเป็นมงคลด้วยปั๊มของเรา
<laughs> คือเอาสิ่งที่กลุ่มเป้าหมายคุ้นเคยกับเพลงนี้อยู่แล้วแต่มาบิดใหม่
อ่า ครับ
ใส่ความสินค้าเข้าไป
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้รับน่าจะทำให้คนจำแบรนด์ได้ง่ายขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับและเราก็ไปซื้อมีเดียช่องเดียวเลยรายการมวยเดี๋ยว
ผมขอถามว่าทำไมซื้อรายการเดียวและซื้อรายการมวย
ครับผม คนที่ตัดสินใจซื้อปั๊มคือพ่อบ้านหัวหน้าครอบครัวตอนจบเดี๋ยวเราเห็นในตัวอย่างหนังจะรู้ตอนจบจะมีแบบว่าแข็งแรงทนทานบริการดีมีการตีเข่ามีการหักศอกเพื่อให้รู้สึกว่าเราทำหนังเพื่อรายการมวยด้วยนะแบบถึงตอนจบของหนังเนี่ย
ทนทานบริการดี ปั๊มน้ำลักกี้โปร
ผมสรุปตอนนี้ก็คือว่า
ครับ
คุณตุ้ยใช้สิ่งที่กลุ่มเป้าหมายคุ้นเคยอยู่แล้ว คือเพลงมหาเรื่องมหาชัย อันที่สองงบน้อย
งบน้อย
ยิงกระสุนให้ถูกจุด
ต่อยตรงใช่ครับ
เรารู้ว่าคนซื้อเป็นผู้ชายเป็นหลักเพราะนั้นเราไปรายการมวยดีกว่า
ใช่ครับ อืม
สาม ทำรายละเอียดของโฆษณาให้คุ้นเคยกับประสบการณ์ด้วยก็คือ ในเมื่อเขาชอบดูมวย
ครับ
ก็นำเสนอในอารมณ์ที่มีใกล้เคียงความเป็นกลิ่นมวยอยู่
ใช่ครับ
รายละเอียดสินค้าเข้าไปในบริบทของความเป็นมวยเหล่านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้ว
แล้วผลเป็นไงครับ
ผลก็คือปั๊มน้ำเขาอะยอดพุ่งขึ้นมาเลยแล้วยอดขายเนี่ยไม่ทันเลยนะฮะยอดที่เกษตรกรซื้อนะฮะ
จากตอนต้นที่บอกว่า โนเนมกลายเป็นว่ามียอดพุ่ง
ครับ ลูกค้าก็มีตัวตนขึ้นมาทันที แบรนด์โตเลยฮะยี่ห้อนี้เป็นที่รู้จักแล้ว
แต่เจ้าของกิจการหรือนักการตลาดที่อยู่มวยรองอ่ะเมื่อคุณไปเตะยักษ์ตื่นอ่ะคุณอย่าลืมสิยักษ์อ่ะทรัพยากรเยอะกว่าไม่ว่าจะเงินทีมงานช่องทางถ้าเราไม่มีแผนสองแผนสามอย่างที่คุณตุ้ยเสนอไปอย่างเงี้ยเราก็อาจจะโดนกลบฝังได้
ครับ ใช่ ใช่ครับ meaning ของคำว่า strategy strategy ไม่ใช่ปุ้งแล้วก็หายฮะ strategy ต้องต้อง plan map map ต้องมี map
ก็นี่คือสิ่งที่เราจะทิ้งท้ายให้กับคลิปนี้
ครับ
ว่า Underdog ที่ดีเนี่ยเราต้องทำงานขยันอย่างต่อเนื่องอย่าหวังแค่
อืม
โชคชะตาช่วยให้เราหนเดียว
ครับ
นะครับเพราะเราย้ำเสมอว่า Underdog คือช่องทางในการชี้ช่องให้มวยรองนั้นเก่งขึ้นแต่ไม่ใช่
หมาตามตูดนะฮะ
แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าผมแสน
พี่ตุ้ยครับ
สวัสดีครับ